กับข้าวเสร็จเรียบร้อยพี่น้องครับ มีซุปมะเขือ ขั่วไข่ มีแจ่วครับ มีปิ้งกบก็มี ปิ้งกบ ครับ สวัสดีครับ ทักทายสบายดีเอฟซีทุกท่านครับ มาพบมาพ้อกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel ครับ มื้อนี้น้อง สวัสดีทั้งไทยและทั้งลาวทั้งต่างประเทศนะครับ พี่น้องมา มาครับพี่น้องมา โอ้ หลายอย่างกันนะพี่น้อง มากินข้าวครับมื้อนี้ มีตำแจ่ว <coughs> มีนึ่งกบ ใส่ต้นใบผงชูรส มีหลายอย่างหลายแนว มื้อนี้ซุปขอบมะเขือพี่น้อง ก็อาหารน้ำจิ้มเนาะ หน่อยอย่างของตลาดก็มีพี่น้องมา โอ้ย <coughs> ก่อนที่เดินทางไปต้อนนกต้อนหนูพี่น้อง ก่อนที่ออกไปถ่ายคลิปนอกบ้านพี่น้องมา กินข้าวนำกันพี่น้องครับ ซุปมะเขือพี่น้อง ป่นกับนึ่งกบ อันนี้เจ๊ขากล้องพ่อ หมอกอ่ะ ร่มพี่น้องไว้ว่าไปต้อนนก นี่คือว่า ร่มวีวีอ่ะพี่น้อง พาพี่น้องมากินข้าวยามเช้าก่อน ก่อนจากบ้านปากซองเนาะพี่น้องเนาะ กบตัวใหญ่ๆ พี่น้อง กบปิ้งกบ มันกบสุดยอดเลยพี่น้อง พานกเอานกไปปิ้งแดดพี่น้อง เอ้ย บ่ได้ บ่ได้กินข้าวสวยแน่นอนมื้อนี้พี่น้อง เอายาฆ่าพยาธิคลายท้องให้นกแล้วก็เอานกไปฟิงแดดพี่น้อง มันหนาว ยาบำรุงให้เพิ่นกิน แต่ละตัวจ่อยพี่น้อง อาหารบ่ขาดแต่จ่อยพี่น้อง นี่อาจจะมีพยาธิมีอย่างนี้ <coughs> นี่ไม่น้อง มีขาไปย่างเนี่ยเอาไปจับเอาไปเพียงแดด มันกบพี่น้องเยี่ยมๆเลย อย่างต่ำ กับเจ้า ก่อนจะวางแผนไปใส่นกใส่หนูพี่น้อง ก็จะไปมุมไหนแล้วทั้งนี้เขา นกเลย มันเขายากพี่น้องมันล่มอากาศเย็น ใส่นกไปยาก ไปมันกับโอ้ขอตรวจขออภัย FC ครับ ไปว่าจะได้คลิปในพี่น้องได้เบิ้งนก ตัวนกไม่พี่น้องเบิ้งเนาะ ไปใส่กับร้านละว่างพี่น้อง <coughs> ได้ตัวนี้ให้ผมใช้เรืออ้ายไปสั่นร้อยหนึ่งมาสั่นโอ้ยสวยเลยพี่น้อง กำมาแล้วนกเหยียบลุงเหยียบแล้วเนี่ยลั่น ตบบ่ทันนกบัดนี้ไปยังตีไปข้างง่าแหงง่าแหงไปเกาะดังตบเรื่องบัดนี้พอไม่สาวใส่ห้องบ่ได้แต่งค้อนพี่น้อง เข้าไปเหยียบดังเห็นเด้อพะเนียดอ่อนโยบลง เอาพะเนียดคือว่าตบว่าซั่นนกบินว่าบัดนี้แขนข้างง่าแหง นกบินออกลั่นดังปบเลยง่ายแหงมันหักโอ้ยศูนย์ว่าซั่นพี่น้องเลยบ่ได้นก ไปพี่น้องเลยเบิ่ง ว่า หาแผนไปแก้แค้นนี่ เบิ่งขากบพี่น้อง ขากบกบขาบักใหญ่เลยขาโตพี่น้อง มาพี่น้องแซ่บๆ กบก็เลยไปหามาเองอยู่พี่น้องน้องไส้ไปใส่ครับน้องในบ้านน่ะ เนี่ยครับผมเฮ็ดไว้คลิปขึ้นก้อนนี่ขายเขาเจ้าไปแล้ว เนี่ยที่ผมลบเฮ็ดแล้วลงคลิปไป มี เด็กหน่อยในบ้านมันซื้อไปแล้ว ซื้อแล้วไปใส่กับน้องใต้ผมเนี่ย มันจะไปเพชรต่างเพชรเขาเจ้าก็จะไปซาใส่กบ เจ้ามีรถใหญ่เนาะพี่น้องไปได้ จะไปใส่ทางไกล บอกบ้านน้องว่ามาเงียบแบบนี้ แถวบ้าน ใหม่มันหน่อยพี่น้องไม่ค่อยมีหมองใส่กบ กบก็มีตัวน้อยๆ แถวบนก็จะมีหน้าถ้ำพี่น้อง มีหน้าถ้ำ มีหมองใส่กบ เขาจะ น้องนุ่งเขาเลยไปใส่ทางบนได้มีแต่ตัวนี้ หมอก็มากินของนะหมอ ขอโทษขออภัยพี่น้องโอ้ยเอากระดูกให้ลูกสาวกัน เงี้ยมึงหนาเงี้ยไปแว่เนาะ ซุปมะเขือพี่น้องแซ่บอยู่ หมดมาแล้วไม่กินกับเขาเนาะ ก็มันสิมืดแน่น้อยพี่น้องคือฝนนี่ตกนี่แหละแดดๆบดๆแดดๆบดๆอยู่ อากาศมันสิไปต้อนนกก็เป็นรวด แดดๆบดๆลมๆ โอกาสเราจะใส่นกก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย มันลม ลมแห้ง ว่างพะเนียดบ่ดีลั่นก้อนจ้อย เหนียวเหนียว <coughs> มาเด้อครับพี่น้องอาหารบ้านๆครับพี่น้อง หนึ่งกบตัวใหญ่ซุปมะเขือ ตำแจ่ว อาหารบ้านๆเฮาพี่น้อง อาหาร คนพื้นบ้านพี่น้อง ไม่ได้กินหรูหราไม่ได้กินอาหารภัตตาคารคือเขาเจ้าดอกพี่น้องเอ้ย บ่มีเงิน <laughs> บ่แม่นหยังบ่มีเงิน บ่มีง้อพี่น้อง คนทุกคนยากพี่น้อง มีอะไรก็กินอันนั้นแหละพี่น้อง ก็ไปกินเลยเด้อลูกสาวเลย หนุกวุ่นนี่ เนื้อกบ แน่นๆพี่น้องเนื้อกบเลย พี่น้องดูว่าตัวใหญ่ตัวน้อยกบพี่น้องเบิ่งหนังกบเลยตัวใหญ่ หนังก็กินนะพี่น้องแซ่บ ผมคนก็ลอกทิ่ม แต่บ้านผมบ่ลอกครับเสียดายหายาก ยอด มันกบพี่น้อง หมดมือนะ ตำจุ๊บ ให้เขาจูบบอกให้จูบบ่บัน น้ำหอยรวงมาแต่ในรถพี่น้องเออเดี๋ยวข้าพี่น้องแบบบอกให้ก็ได้จังไงกันพี่น้องเดือน3เดือน4ไปละ ว่ากัน เขาหน้าปลาแล้ว ตามปีใหม่แล้วย่ำได้พุ่นละว่ากัน พาลงหอยหลวง หวยหลวงจากนี่ไปบ้านผมกันหลายกิโลนี่พี่น้อง แต่มัน6 โลอยู่ดอก ไปกลับ ไปกับ6 โล มากกว่า6 โลประมาณนั้นพี่น้อง ขายอยู่ ผักผงชูรส ใส่กระเด็นมันเกลี้ยงว่ะ เนื้อไหลพี่น้องก็คือเดียวกันเดียว ครับ สาวก็กินนั่นเรากิน เอากินก็กินนั่นก็กิน อ๋อ เพื่อเพียแพ้ บ่เอื้อเพื่อบ่เอื้อเฟือกเพื่อแพ้ก็บ่ได้พี่น้องเดียว ยำหนาแม่นๆอยู่พี่น้องเด้อ เลี้ยงไปแล้วก็เลี้ยงตัวเพิ่นพี่น้อง เอามาแล้วก็ได้มารักษาอีกพี่น้องจังเจียวยายังใส่แห้ง บางทีไปหายามาฉีดให้ เรียกว่าเป็นขี้เหี้ยน หมอพี่น้องนี่ดีๆก็ได้ เหียกจำนี่สิวะ นี่เราเหียกจำในบ้าน ตาหบ้าน จังจัง ใครลุกมาเนาะ แซ่บพี่น้องแซ่บ กบใส่บึกเขือ กบ คนเปิดบึกเขือ แจ่วกะแซ่บเพื่อนพี่น้องกะท่าอยู่ สาวก็แอวแงดๆอยู่พี่น้องเอ้ยเอาให้กินแล้วก็แล้วบ่เป็น เอาให้แล้วดิพี่น้องมันไม่เอาให้เอาให้หมดถ้วยนึง หมาอีหยัง กินหลายแท้ ร่างยังอ้วนเนาะ เธอนี่ไปปรึกษาแพทย์อยู่มึง เว้ยเนี่ย เจ้าไข้เนี่ยเหรอพี่น้องเอายาไปมาใส่ให้แห้งแล้ว เอายาเหลืองเอายาล้างแผลมาล้างให้ นกก็ยังคึกขนาดเด้ นกตะพอ ผมมีนกตัวสองตัวเนาะพี่น้อง มันเปลี่ยนกันบอกเปลี่ยนกันเขาได้มันก็เลยคึก ผมมีนกเดียว แต่น้ำโชคบ่ค่อยเผ็ดปานใดดอกอยู่บ้าน เน้นปลาเพิ่นนี่เน้นปลา เฮ้ยบ่ เร็วแท้ ทำไมเกียร์เทพ เขาให้ตัวหนึงว่ะพี่น้องกบ กินอยู่ แต่ว่าเลี้ยงกินได้เนาะกิน หมาหมอกอะติดเป็นนิสัยแล้ว มันนี่แซ่บ ขอลูกสาวนำกันกวนพี่น้อง บ่ให้กับกวน ขอโทษขออภัยพี่น้องเลย จะมาอยากต้องการกินเขาแน่นอน เฮาเลี้ยงสัตว์แบบนี้แหละพี่น้อง อ๋อ มีสัตว์เลี้ยงเฮาก็เลี้ยงตัวมัน แอวยิ่งๆ หวัดขึ้นลูกนี่ ก็ถึงเลี้ยงตัว ยื่นมาพี่น้องกินเขาก็เลย แต่ทำนี่ละ พาพี่น้องไปกินของเล่นต่อกันพี่น้อง เช้ากินสองชิ้นแล้วครับ เหลือจ่งไว้ของเล่นอีกพี่น้อง พาพี่น้องมาแซ่บๆ ลูกสาวก็ถามกินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อ กินหยังก็กินนำ เนี่ยได้เลี้ยงเบิ่นเหลือตัวพี่น้อง หมอก เห็นหน้าบ่กินแง่แง่แง่อยู่ เสียงนกตัวเขามาในบ้านเสียงหน่อยพี่น้องจริง ผมฟังเสียงนกเหียกอยู่ บินหนีไปก่อนมันบ่หนีออกตรงบ้าน เมื่อจะนกถึงไส้แล้วคันบ่หนีก่อน ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง ใส่ไม่แล้วมันบ่ถนัดในวุ น้ำบังกินเล่น มันดอก แล้วพ่อกินกันเนาะ พ่อจะกินนะลูก เนี่ยบอกวับวับอยู่ แบบนี้ตัวพี่น้อง เอาปะแปะเจ้านี้อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ยิ้มเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เอานกมาพิงแดดไปพาพี่น้องไปเบิ่งนกพิงแดดจะเข้าแล้วก็ลาพี่ลาน้องไปเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องฝากคลิปนี้ครับ พี่น้องฝากเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะฝากเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel เนาะพี่น้องเนาะ กราบขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะครับ ที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel เนาะพี่น้องเนาะได้ 1,000 กว่า Subscribe แล้วเด้อพี่น้องแล้ว 1,000 ผู้ติดตามแล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมรับชมโอ้ยปากเนาะ รับชมช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel ให้ <coughs> กำลังใจช่องหน่อย เสมอมาเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย ดีใจพี่น้อง <coughs> แต่ก็ยังบ่ทันได้รับ เหรียญบ่ทันได้ โลเอ้ยบ่ทันได้รับเหรียญบ่ทันได้รับเอกสารนำเขาเจ้าดอกพี่น้องบ่ทันได้กรอกข้อมูลอิหยังต่างๆเพิ่งผ่าน 1,000 คนติดตาม ผ่านมาได้ 2-3 มื้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ 1,100 1,700 1,700 มัน 1,700 1,027 คน ผู้ติดตามนะพี่น้องเนาะเฮ้ยมื้อนี้สิขึ้นไปผมก็ท่านในหู ท่านในเขาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะที่เขามาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจเชื่อช่องหน่อยคนเสมอมาเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปนี้ก็ ให้ร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนเด้ออย่าเจ็บอย่าจนขอให้ พี่น้องทุกท่าน FC ทุกท่านก็มีแต่ สุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนให้ร่ำๆรวยๆ ให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกผู้ทุกคนเด้อคลิปนี้ก้าวเข้ามาสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนกเขาต่อเขาจังหน่อยพี่น้องก็สิล่ำลา <coughs> พี่น้องไปเลยเนาะ ก่อนนี้พาพี่น้องไปเบิ่งนกเขา พาไปเบิ่งอัน เอฟซีถามหาขุนช้างไปไส คือบ่เห็นภาพขุนช้างไปต่อ คือบ่เห็นขุนช้างออกคลิปนำโดนแล้วซั่น มีเอฟซีถามหาอยู่พี่น้อง ไปพาไปเบิ่ง ก็ได้ เพิ่นได้เอาตัวเมียมาให้ ได้ลูกได้เมียแล้วพี่น้อง กำลังสิทับเอาสายพันธุ์ของเพิ่นอยู่ จักสิได้บ่ได้พี่น้อง ไปลุ้นนำกันอีกเทื่อนึงเนาะ ไปเบิ่งเพิ่นก็อยู่ดีมีสุขอยู่เพิ่น อยู่กับไก่แม่พี่น้อง ขุนช้างก็ได้เอฟซีถามหานี่ เห็นบ่นี่ ขุนช้างมีเอฟซีเด้อพี่น้อง ถามหาอยู่ครับ เป็นไก่แก่หรือไก่ต่อสวยงามครับพี่น้อง บ่ได้ติดตามรับชมคลิปแรกๆ ก็สิฮู้ เห็นผมอุ้มไก่ไปต่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังอยู่ครับ ขุนช้างแสนรู้ เป็นไก่แสนรู้พี่น้อง เอาไปปล่อยป่านี่ก็แล่นก้นคนรถนี่บ่มีหนีพี่น้องนี่ เป็นลูกไก่ป่าผสมพี่น้องครับ ลูกผสมจักหน่อย เป็นลูกไก่ต่อ ลูกผสมเนาะพี่น้องเนาะ กับไก่ตัวเมียก็เป็นลูกผสมครับ ข้ามสายพันธุ์ไก่ป่าเป็นไก่บ้านนะพี่น้อง มันเอาไก่บ้านทับ ไปพาไปเบิ่งนกเขาต่อพี่น้อง พาเด็กๆ มาฟิงแดด ได้พักก่อนเฮาสิไปกินข้าวเนาะพี่น้อง ก่อนเฮาสิออกไปล่า พาน้ำโชค น้ำโชคก็นี่ครับ เพิ่งให้กินยาแก้อักเสบเข้าไปมื้อวาน กับมื้อนี้พาพักครับ มื้อวานก็บ่ได้ออกไปถ่ายคลิป มื้อนี้ก็จักสิแนวใดพี่น้อง เบิ่งอากาศกัน ลมๆ พานกมาฟิงแดดนี่ครับ มาเข้าแดด เอายาให้กิน ยาถ่ายพยาธิให้กิน แล้วก็พาฟิงแดดทุกตัวครับนี่ครับ ไอ้คลิปนี้ก็มีหยังหลายพี่น้อง พาพี่พาน้องมากินข้าวแล้วก็อิ่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็อำลาพี่น้องไปจากเอานกมาพิงแดดเลยเด้อพี่น้องเด้อ